ยิงลูกนี้แม่ ทำคานออกไปครับ ขวางสนามมานัด ถึงกลับมาครับนัด โดนบีบไปแล้วจังหวะนี้ตัดบอลกลับไปได้กระโดดขึ้นมาโคตรโกงล็อกแหมล็อกไว้ทีนึงครับ ตกไปได้ลูกนี้โดนเกี่ยวครับ เป็นลูกทุ่มครับดันเพียบ จับบอลไม่ดีครับ โกงครับทุ่มคือหลังออกไปเลย เหลียงลุยขึ้นมา ข้าไว้ครับเปิดเข้ามาครับผิดตัวคืนหลังกลับมาแล้วแตะลม เปิดออกด้านข้างครับซ้าย ยังติดครับ เทียบตัดเกมกันไปได้หลุดช่องขึ้นมาครับรอจังหวะเพื่อนเติมขึ้นมามอส แล้วแทงทะลุขึ้นมาเปิดกลับโอ้โหลูกนี้ เปิดไม่ดีครับออกหลังไปเอง โกงแล้วเปิดเกมขึ้นมาโยนยาวขึ้นมาเกี่ยวบอลลงได้ แทงขึ้นมาจังหวะนี้โดนดักไว้ได้ครับมอส เปลี่ยนติดครับ จากบัมออกข้างมาโทมัส ถึงมาจากบัมอีกทีหนึ่ง อยากก็ไปทางเดิมครับโทมัส โดนบีบแล้วถึงมาจากบัม เปลี่ยนแกนมาครับตรงกลาง เดี๋ยวไปครับทำชิ่งกับนัดอยู่ ถึงครับจังหวะนี้ขวางออกไปครับขวาโล่งมัดจับบอลแล้วกระโดดเข้ามาลูกนี้แม่หลอกยิงเลยครับปัดออกหลังไปก่อนนะ พยายามครองเกมแล้วเพียบจังหวะนี้เสือขาวเขาไปเสียบแล้วแม่ เป็นลูกทุ่มครับไม่โดนใครฮะ ยิงติดบล็อกเข้ามือผู้รักษาประตูครับ แล้วความยาวมาเลยจังหวะนี้หลุดแล้วกระโดดโอ้โหแรงไปครับ บอลย้อยข้ามคานออกไป เปลี่ยนแกนมาครับซ้ายนัด แล้วยิงด้วยซ้ายแหมข้างถนัดนะ ต่อเข้าไปไม่ได้ครับลองส่องดูหน่อยฮะ โยนยาวขึ้นมาจังหวะนี้ครับหล่นมาถึงผู้สาประตูครับ บอลมันข้ามหัวมาหมดเลยครับไหลสั้นๆมานัด ข้างมามอส เข้ากลางแล้วเจอปลายทำชิ่งคืนกลับไป มอสเสียงลุยเข้ามาครับจังหวะนี้ การให้เป็นลูกได้เปรียบครับเล่นต่อครับทางด้านโคตรโกงได้บอลอยู่จังหวะนี้ครับโดนแตะไปได้ครับ ถึงกับหลังมาตั้งที่ตรง แต่ลองซัดลูกนี้ติดบล็อกครับ แหม ได้เป็นลูกแฮนด์บอลครับ ขอสัญญาณนกหวีดครับ ถึงระยะกำแพงครับ ยังอยู่ที่บอลครับเจ้านัดนะ ซ้าย แล้วยิงลูกนี้ขนาดบล็อกครับเตะทิ้งออกมาได้โน่ ถุงคืนกลับไปเลยผู้สาประตูครับตั้งเกมกันใหม่ เล่นข้างๆครับสั้นๆแทงทะลุเข้ากลางแล้วโดนแซะออกข้างไปครับ งานเพียบได้ทุ่ม มา จังหวะนี้เก็บบอลไม่ได้ครับ โดนโหม่งทิ้งเข้ามา โดนแย่ขาไว้ได้ครับจังหวะนี้ จะเปิดกลับไปไม่ได้ครับโดนดักไว้แล้วโคตรโกง หลอกอยู่แล้วทำชิงหลุดมาไหมจังหวะเกี่ยวไม่ติดครับโอ้โห สามตูไหลเลยครับ ด้านข้างโดนบีบแล้วต้องคืนหลังกลับมา เปลี่ยนเกมมาโอ้โหจับไม่ดีครับ กลับมาอ้าวเหยียบบอล ดึงคืนกลับไปได้ครับจ่าบัม จ่ายแรงไว้ฮะ บอลออกข้างแล้วโคตรโกงครับไปทุ่มยาวขึ้นมา เอาบอลลงไม่ได้ครับบอลออกข้างไป เตะแหมติดบล็อกครับ ไม่ไปไหน อยู่ในแดนตัวเองครับเพียบ ทุ่มขึ้นมาก็ยังติดครับแหม กินแดนขึ้นมาในนี้นึง เปลี่ยนทุ่มมั้ง หมาในแดน จ่ายตัดเข้ามายังสกัดไว้ได้นะโอ้โห เปิดคือหลังมาแต่บล็อกโอ้โหไม่ดีอะ โอ้โหไปชนกันครับบอลมาเข้าทางโคตรโกงครับ เลี้ยงจี้ขึ้นมาเลยแล้วตบเข้ามาหน้าเขตโทษตอกต้นมาแล้วยิงติดบล็อกผู้รักษาประตูครับแหมเซฟไปได้ฮะ เป็นเซฟสำคัญครับ โคตรโกงครับบุกต่อฮะ โน่ อีกได้ ตี จะเปิดเข้าไปให้โน่ครับยังติดบล็อกครับ ลูกเตะมุมฮะ โหม่งลูกนี้โอ้โห ทำคานออกไป จ่ายไม่ได้เปรียบแล้วโดนบีบเข้ามาครับ เตะมาก็ยังไม่ดีครับมาเข้าทางโคตรโกง แทงเข้าไปในเขตโทษครับแปะคืนกลับมาแล้วก็โดดยิงลูกนี้โอ้โหปัดชนคานออกไปครับโอ้โห เกือบแสกหน้าฮะ เป็นลูกเตะมุมครับโคตรโกง ชิปเข้ามาโมงลูกนี้โอ้โห ยังไม่เต็มหัว เป็นข้างครับสั้นๆ ทางโคตรโกงครับ อยู่พื้นที่ไปหมดแล้วต้องยิงอย่างนี้ฮะ ต้องอาศัยยิงไกลครับ แน่นไปหมดเลยฮะ เปลี่ยนตัวครับโคตรโกง โยนยาวขึ้นมาหักอกไว้ได้ครับตั้ม เก็บบอลไว้ได้ จ่ายขนาดเส้นมามอสพลิกแล้วต่อมาที่โทมัสแล้วทำล้นตัวเองครับ หยุดเท้าทางด้านโค้ชโกงครับตัดเกมกลับมาได้ค่อยๆเอาบอลขึ้นมาแล้วลองสับลูกนี้โอ้โห ดีครับยังไม่ตรงกรอบอะ เปิดมาตรงกลางยังดักไว้ได้โคตรโกง ฉีกขึ้นมา เปิดขึ้นมาใหม่ดีครับหม่งตั้งมาตั้ม เก็บบอลลงได้กลับเข้ากลางมาโทมัส ไหลมาด้านข้างครับแตะคืนเข้ากลางมาออกด้านข้างครับขวาโอ้โหจับบอลไม่ดีครับ เปลี่ยนตัว ทานเพียบครับเปลี่ยนตัวครับ กลับมาแล้วโคตรโกง ชี้มาดักไว้ได้ นัด แผงมาตรงหน้าครับ อยากเข้ามาตรงกลางแต่ทำชิ่งติดครับ เตะทิ้งออกมาแล้วดักไว้ได้เจาะเข้ากลางมาโทมัสเก็บบอลแล้วตีลูกนี้โหน้ำหนักเบาไปแล้ว ความยาวมาไกลเลยจังหวะนี้วิ่งแล้วไม่ทันแน่ บอลแรงออกหลังไป เอาครับแปะขึ้นมาโทมัสยิงไม่ดีนะลูกนี้ติด แล้วเป็น อันเพียครับได้ลูกเตะมุมเลยนะ จังหวะสุดท้ายไปโดนครับชิปขึ้นมา หักอกลงกระโดดกลับเข้าไปครับโมงโอ้โห ไม่มีใครเลยตรงกลาง ออกริมเส้นมาอีกทีครับโทมัสเปิดติดมาเข้าทางโคตรโกงแล้วเก็บไว้ได้ จะเปิดยังติดบล็อกครับแล้วตัดด้วยขวาบอลเข้าไปเลยครับโอ้โห มาแล้วไล่ขึ้นมาแล้ว พยายามอยู่นานนะเพียบ เปิดเกมบุกใส่นะครึ่งหลัง เหลืออยู่ติดบล็อกแล้วลูกนี้ เปิดยาวมาวิ่งเข้ามาแล้วแหมไม่ได้ครับ ดักไว้คืนกลับหลังมานัดชิปยาวขึ้นมาไปตรงเพื่อนครับ ปังบอลอยู่จังหวะนี้มอสเข้าไปแตะแล้วเตะทิ้งออกมาแล้วโคตรโกง อ้าวจังหวะนี้โน่เกี่ยวกระดกแล้วล้มไปเองครับ เตะออกข้างๆนะครับ เตะทิ้งไปก่อนครับทางด้านโคตรโกงได้ทุ่มครับ ถึงกลับมาโน่ หลังมาที่นายครับ จะจ่ายลูกนี้ติดแล้ว 2-1 หลุดไปจ่ายให้ไม่อ้าวจับบอลจังหวะแรกซัดยิงไปติดเองครับโอ้โหมอสขึ้นมาให้สวยแล้ว ดีครับเกี่ยวบอลลงไม่ได้แต่โลกโคตรโกงมาตัดเกมไปได้แล้วจังหวะนี้โอ้โห ทิ้งบอลออกข้างไปก่อนแล้ว พุ่งยาวขึ้นมาเลยเอ้ยระวังด้วยครับยกเท้าขึ้นมาระวังนะครับเนี่ยขอโทษกันไปครับ เปิดมาเก็บบอลไม่ได้ตั้ม กระโดดเข้ามามอสจะพลิกโอ้โหจังหวะนี้อ้าวติดกันมากระเด้งมาเข้าทางเพียบจ่ายมาที่ตั้ม ยัดเข้ามาตรงกลางครับไหลมาทางด้านข้างแล้วจ่ายไปในเขตโทษบอลก็กุกกิ๊กกุกกิ๊กอยู่ครับกระเด้งมาเข้าทางโทมัสจับบอลไม่ได้หลอจังหวะจ่ายออกข้างมาแล้วยิงด้วยซ้ายติดบล็อกครับโอ้โห เปิดเกมบุกแล้วเพียบ เปลี่ยนตัวครับโคตรโกง ลงมาอุดแล้ว ถึงหน้าไว้ตัวนึงครับตอนนี้ ทำเซนเตอร์ไว้จ่ายตัดมา แล้วกินไม่ได้ครับโทมัสกระโดดแรงไปนะโอ้โห ตั้งเตะขึ้นมาใหม่ครับโคตรโกง โจนเข้ามาในเขตโทษแล้วส่งได้ไหมไม่ได้ครับ ดีนะตรงโค้งผู้รักษาประตูครับ ออกหลัง ลูกเตะมุมครับด้านโคตรโกง ชิปเข้ามาอ้าวชนเสามาเข้าทางกระโดดกลับไปไม่มีใครครับ เดี๋ยวเตะทิ้งออกไปก่อนนะ ถึงกลับเข้ามา ชิด โดนบังอยู่ครับจังหวะนี้จ่าบัมจ่ายมาอ้าวมัดไม่มองครับ จังหวะสุดท้ายไปโดนทางด้านเพียบออกครับ ในลูกทุ่ม โป่งตั้งขึ้นมาแล้ว โดนตัดไปได้แล้ว จ่ายขึ้นกลับมาแม่ ขึ้นกลับมายังปัดไม่ได้ครับ บอลย้อยเกือบเข้าประตูต้องปัดทิ้งมาก่อนแล้วเป็นทางด้านโคตรโกงครับได้เตะมุมอีกที เล่นสั้นๆ นะครับ จะหลอกให้เพื่อนครับแล้วโดนบัง สั่งเพื่อนครับ เนี่ยครับโป่งดักไว้ได้หมดแล้ว โคตรโกครับเล่นเกมรับเต็มตัวแล้ว ถึงเก่าเข้ามาตั้ม ถึงมานัดโจกข้ามไป กลับบอลลงได้โทมัสแตะเข้ากลางมามอสจะพลิกหลุดไปหนึ่งหลุดไปสองแทงเข้ามาในเขตโทษแล้วมาเข้าทางมอสยิงไปติดโอ้โห บอลมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ แล้วคว้างยาวมาเลย ไม่ดีครับ เปลี่ยนตัวครับโคตรโกง เปลี่ยนได้ตัวเดียวครับครบ5 คนแล้วตีกลับมาอีกครั้งครับพลิกโลกไปยิงจังหวะนี้ฉลับออกหลังฮะ ไปเตะมุมครับโคตรโกง เปิดเข้ามาเข้ามือผู้รักษาประตูปัดไปก่อนนะครับ ตามผู้แตะ เก็บบอลไม่ได้ครับโคตรโกงพลิกหลบมาดึงมาหนึ่งคน มาตรงกลางครับ หลงจี้ขึ้นมา ครับ หลบไปได้ครับบุรีแล้วยิงด้วยขวาครับโอ้โห ตามครับพลิกหลบมาได้แทงทะลุเข้ามาโทมัสขาไปครับอย่างดีครับมาเข้าทางตั้มลองซัดลูกนี้โห บอลเหินข้ามคานออกไป เปิดยาวมา อักโอกเข้าทางโคตรโกงครับเก็บบอลไม่ได้ ชิด มาบุตรีออกข้างมาโคตีครับ เปิดยิงเลยครับแหมติดบล็อก นอนมาไกลเลยครับบอสจะแตะหลบลูกนี้ แต่จังหวะสุดท้ายไปโดนทางข้างโคตรโกงครับเพียบจะได้ทุ่มฮะ เวลายังเหลืออีกนาทีเศษครับรวมทดเวลาบาดเจ็บ ถึงกลับเข้ามาเล่นริมเส้นอยู่ครับโดนดักไว้ได้แล้วจิ้มลูกนี้มาโดนเพียบออกครับ นายออกข้างมา มาเข้าทางตีครับพลิกหลบไปสองกระโดดยิงโอ้โหลูกนี้ ดีครับว่าบล็อกไปได้แล้วเล่นเร็วเลยครับเพียบ จ่ายไม่ดีครับ ทุ่มกลับมา โดนขวางอยู่ครับ แทงทะลุช่องเข้ามาแม่ เพียงยาวขึ้นมาเลยครับตีเก็บบอลลงสวยครับ หล่อเพื่อนขึ้นมาเติม แล้วหลอกไปหนึ่งจังหวะยิงด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โห เห็นตัวครับด้านเทียบ เวลาในสนามครับหมดลงครับ หมดเวลาบาดเจ็บ1 นาที แล้วยิงโอ้โห ไปไกลเลยครับสนาม3เลยครับ เดี๋ยวเอาบอลสำรองนะครับ โอ้ไม่ได้ โอ้โหดูบอลให้พี่หน่อยดูบอลให้พี่หน่อย อ๋อได้แล้วได้แล้ว เปิดมาครับแม่โล่งๆเลยฮะ แต่โลกไม่ผ่านยังได้ครับ จิ้มมาเนี่ยครับไม่ผ่านโดนดักไม่ได้เพียบจะโต้กลับแล้วนัดวิ่งกูขึ้นมาแล้วจับบอลไว้จ่าปั๊มจ่ายโล่งๆมาโทมัสเอาไม่เข้ามาทางกลาง แล้วยิงไม่ตายครับแม่ ทางซ้ายครับเติมเกมขึ้นมาไม่จ่ายครับ กลับไปทางเดิมแล้วโดนบล็อกครับหลุดพุ่มเข้ามาเพียบยังมีเวลาครับ เอาโดนแตะไปได้จังหวะนี้ตีมาแล้ววิ่งควบขึ้นมาเข้าไปในเขตโทษแล้วยิงโอ้โหยังเซฟสำคัญเลย ไม่งั้นก็จบเกมไปเลยครับ ลูกเตะมุมของด้านโคตรโกงครับ เป็นหนึ่งโทสั้นบุกหนียิงติดเสาโหยกระเด้งออกข้างมา พุ่งยาวขึ้นมาดักไว้ได้ครับแหมเตะออกข้าง เอาครับ จะได้ทุ่มอีกครั้งเนี่ย ทุ่มกลับเข้ามา ยกป้ายจิ้ม พลิกหลบยังได้อยู่ครับเพียบลูกทุ่ม ทุ่มยาวขึ้นมาแล้วโอ้โหยังปัดไม่ได้ครับแล้วเป็น action สุดท้ายครับแหม ยังไม่จบครับ ยังไม่จบครับแหม ลูกฟาวครับ มันออกด้านข้างมาโคตรโกงเข้ากลางมา หลงฝังอยู่ครับ หมุนขึ้นมาบูซี โยกเลี้ยงตัดเข้ามา บูซียิงติดแหมกระโดดปึ๊บยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห แหมบอลมันกระเด้งมาเข้าทางตีเนี่ยซัดไม่เหลือเลยฮะ มันเป็น action สุดท้ายครับ จบเกมไปครับนั่นโคตรโกงฮะชนะไป 4-1 ก็ครับ 4-1 นะสกอร์ยังไม่เปลี่ยน 4-1